โอ้โห
ว้าวโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
แหลกสลายเรียบร้อย
แหลกหมาหมูไม่ก็ตุยก็จะตุยแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกด skill ไม่มา
เรียบร้อยแล้ว
ฮิวฮิว
เดี๋ยว
แหลกสลาย
ได้ อ้าว พี่อ้าวแย่ละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะจัดตี้ปะทะมอนสีแดงจอมโหด Wasteland Bellower Level 40 เอาแล้วมาเจอกันต่อนะครับกับมอนสีแดงจอมโหดและครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่เราเจอมอนแบบหมาหมู่ หมาหมู่จริงๆนะนี่ผมไม่ได้พูดผิดนะฮะคือแบบข้างหลังนี่คือหมาหมู่ชัดๆเลยนะครับถึงจะเป็นเลเวล40แต่เขามีตั้งหลายตัวเนี่ยจะไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไม่รู้นะฮะแต่ผมมีคนมาแบกแล้วนะครับสวัสดีทางด้านของพี่ไอซ์จากช่อง Sakura Art Studio
สวัสดีครับใครแบกใครนะ
<laughs> พี่ไอซ์เล่นตัวละครอะไรวันนี้
นี่เองคอครับผมน้อง
เอ็นคอนะฮะแล้วก็อยู่กับ
ปกป้องน้องด้วย
ได้เลยแล้วก็อยู่กับถั่วแปบ Family ฮะตัว Waygrit
สวัสดีครับพบกับผมเลยครับเวกี
วันนี้ Waygrit เล่นตัวละครอะไรเอ่ย
โลเวอร์มืดนี่เองนะ
MC หลักนั่นเองนะครับแล้วผมนะครับเล่นทางด้านของ Baizhi ตัวฮิว Baizhi นะครับแต่ตอนนี้
เอ อ
อาจิบิจิ
ข้างหลัง น่ากลัวมากเลยอ่ะมัน
ไม่คือ
ห้าตัวทุกคนเอายัง
มา
ลุยพร้อมลุย
มาเดี๋ยวผมนำเลยรอบเนี้ยเฮ้ย พวกแก
เออตัวฮิวนำว่ะคิดได้ยังไงวะเนี่ย
อะ เก่งจริงเหรอไหนขอดูหน่อยดิ
ตัวฮิวนำว่ะ
เก่งจริงเลยพวกนาย
เก่งจริงเหรอไม่กลัวหรอกนะมา
เก่งจริงเหรอฮึได้ข่าว
เอ้ย
เฮ้ย
ว่าเก่ง
ข่าวเก่งเหรอ
ตอนนี้มันก็พูดได้แหละมันไม่ใส่ของมันใส่
เออ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บ
เอ้ย
โอ้ยหลบ
เจอหนึ่งตัว
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเดี๋ยว
พี่เป็นหมาหมู่ผม
ใครมันล่อมาใกล้ๆวะ
เออ
เอาเลยครับหมาเอาเลยนะ
โอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ยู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  จะตุยแล้ว
ฮิวเหรอครับอ๋อครับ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 ฮิวครับ
นี่โห โดน
<coughs>
ที่ใครมันล่อมอนมาวะ
อย่าให้รู้นะใครล่อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวใครล่อมา
นั่นน่ะสิใครล่อนะ
โอ้ย
ไปละตัวหนึ่ง
เดี๋ยว ไปด้วยเดี๋ยว
ได้อยู่ โอ้ยมัน
stamina
จะลุมมันจะลุม
stamina หมด
เออเออมา
มาครับ เออ
หมดยังโอ้ยยังมีตัวนึงนู่นนู่นนู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอาหมดแล้ว เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเอามันไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เขาอยากมีส่วนร่วม
ได้ข่าวว่าหมามูหมามูงั้นเหรอ
หมาหมูละหมู
เออเราก็หมาหมูเหมือนกัน
ละหมูหมา
เราก็หมาหมูพวกนายหมามูกว่า
เราก็หมาหมู โอ้ยเดี๋ยว
เออโอ้โหอย่างเท่
จบสวยอย่างเท่
โคตรเท่เลยพี่
สวย
เฮ้ยขอเก็บเอ็กโคหน่อยไหนดูเซ
น้อง
หิวหน่อย
สีอะไรสีอะไร
แหม
สีม่วง
ครั้งนี้ก็คืออยู่กันหมดฮะไม่มีใครตุย
ก็ปกติก็ไม่มีใครตายเหรอป้าที่ผ่านมาไม่มีนะ
เออ
ที่ผ่านมาไม่มีนะ
ตายไม่มี
ใช่ไม่มี
ไม่มี
เออ
แล้วใครนะอย่าให้เห็นนะอย่าให้รู้นะว่าใครอ่ะ
เนี่ยไม่แต่ว่าเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยไม่แน่ละ <laughs> เดี๋ยวไม่ต้อง ฝากทุกคนไม่รอช้าครับตัดภาพไปรอบต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มากันต่อครับผมและครั้งนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเหมือนทุกๆทีนะครับผมอ๋อลืมบอกไปตั้งแต่ตอนเปิดคลิปนะครับว่าพวกเราเนี่ยเลเวล40เท่ากับมอนเลยนะครับแล้วก็เราพยายามไม่เอาตัวที่เลเวลมากกว่าเนาะไม่งั้นมันจะดูแบบไม่สนุกอะนะแล้วมันจะสนุกมากกว่านี้นะครับตรงที่ว่าเนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมฮะนี่คือผมไม่ได้ใส่อาวุธ4ดาวแล้วเป็นอาวุธ1ดาวเองนะครับผมแล้วก็ไอคมไม่ได้ใส่เลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นเหมือนตอน EP ที่แล้วเลยนะครับเป็นเจตจำนงของพี่ไอนะคะที่เขาต้องการอยากแบบว่ามันดูไม่สู้ชีวิตอะโต้งพี่รู้สึกว่าหมาพวกนี้มันก็หมาหมูพี่ไม่เคยกลัวมันอยู่แล้วโต้งแบบถอดเธออะไรเงี้ยผมก็จะดีหรอพี่ผมแบบผมกลัวแบบมันจะกัดพี่นะเมื่อกี้เลือดพี่จะตายอยู่แล้วนะแต่พี่ไอบอกว่าอุ้ยพี่แบบ
อืม
ไหวพี่สู้ได้พี่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องทิ้งไว้พี่เลยด้วยซ้ำ
อืม อื
ใช
ม่
เออใช่ใช่เห็นด้วยเมื่อกี้
ใช่ไหมตัว
เอาจริงนะ
ได้ยินเต็มสองหูเลย
ใช
เอา
ใช่
่
เอาเรามาร่วมคอนเทนต์หรือว่าแพ้รับบาปวะ
ใช่ ก่อนถ่ายทำพี่ไอซ์เขาแบบเนี่ยทุกคนต้องรู้ว่าพี่ไอซ์เขาแบบเป็นคนที่แบบว่า
แม่ง
แบบว่าเล่นแบบ
เป็นพี่ที่แบบ สละ
ขั้นเทพอะไรเงี้ย
ใช
อืม
แพรรี่เก่ง
่ ใช
เอ่อ
ต้องการโชว์แพรรี่ตึง
ก็ถ้าแพ้ก็โทษตัวฮิวนะตัวฮิว
เราอยู่อีกแล้ว
<laughs>
นั่นแหละก็บอกเลยนะครับว่าวันนี้นี่แบบสนุกแน่นอนต่อไปเนี่ยรอบต่อไปนี่คือแบบทุกคนแบบแก้ผ้าแล้วมาเดี๋ยวผมจะช่วยเต็มที่ไปเริ่มเลยนะ
เออ เก็บผ้า ตัวฮิววิ่งนำมันเลยไป
มาเฮ้ยพวกแกอยากสู้กับพี่ไอซ์เหรอสู้ให้เต็มที่นะพวกแกไปเลย
หนีแน่ แล้วก็โดนตีนะ
<laughs> นี่เอ้ยฮิว700นะอย่าทำเป็นเล่นไป
อืม
เออมันวิ่งมาแล้วน่ะ
มันไงมัน
เอ
โอ้ยมันเลือกตัว
วิ่งมาละมันวิ่งไทยละ
อ ทุกคนครับจังหวะนี้เราต้องไปล่ออีกตัวหนึ่งมาให้
เดี๋ยว วิ่งตามมาทำไมเนี่ยโอ้โห
อ๋อมัน สู้ๆนะ
damage กูทีโอ้
สู้ๆนะอ้าวแล้วไปไหนกันหมดล่ะ
โอ้ยเดี๋ยว stamina เดี๋ยว
อุ้ย stamina หมดอะ
พลังงานหมด
แย่ละ stamina หมด
โอ้ยโดดหนีก่อน
เดี๋ยว
<laughs> พี่โดดหยึงๆเลยอะ
โดดหนีก่อนละ
หิวหิวหน่อยหิวหน่อย
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวตัวหิว
โหโอ้โหโอ้ my god ตุยก็จะตุยแล้วเดี๋ยวก่อน skill ไม่มา
เรียบร้อยละ
ฮิว
เดี๋ยว
แหลกสลาย
ได้ อ้าว พี่อ้าวแย่ละ โอ้ยหมามันลุม
แหลกสลาย
หมาลุมพี่ไอไปไหนครับพี่ไม่ต้องพี่ต้อง
อยู่นี่
เรียบร้อย
พี่มัน
แตกสลายละ
แตกสลายเลยครับมุงอ่ะโอ้โห
ไอ้เดี๋ยว
อ้าวผมเป็นผงไปแล้วพี่ไอฝากด้วย
โอ้ย ตัวฮิวตายก่อนเลยตัวได้ไหม
ป่าทุกคนครับเมื่อกี้คือมอนมันเราตายกันหมดนะเลยทำให้มอนมันรีนะครับป่านี่แผนของพี่ไอคือเขาจะเอาตัวดิมนี้ก่อนนะนี่มันสันโดษ
นี่ เออลากมันมาลากมันมาทีละตัว
ฮะ
เออ
แน่ใจนะมันทีละตัวเนี่ยมันก็มากันอยู่ดี
ก่อนมันจะมา เทียตัวหรือเปล่าวะ
มันจะยากกันนะ
ไม่เคย
โอ้โห
ว้าวโอ้โห 1,400ฉันเลือดเหลือแค่นั้นโอ้ยผมไม่มี cooldown เอ้ยผม cooldown อยู่ผม cooldown skill อยู่ มันกดชาร์จมันโอ้ยพี่ใจเย็นพี่ฟังก่อนพี่โอ้โหเลือด
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
200 โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ โอ้ย
แหลกสลายเรียบร้อย
แหลกสลายเป็นผงอีกแล้วอะเมื่อกี้มัน
ไล่กัด เดี๋ยว
เดี๋ยว
นิ่งอะ
โอ้ย
ตัวเป็น
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่โอ้โหตัวเลือด
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างเดี๋ยว
เฮ้ยมอนมันนิ่งนะเมื่อกี้เราเห็นว่ามอนมันนิ่งอะ
ไม่เมื่อกี้คือ
นี่
มันเพิ่งนึกถึงแผนการใหม่ขึ้นมาได้ว่ะโอ๊ย
พี่พูดว่าไงครับแผนกันใหม่ โอ้ย
คือเมื่อกี้สังเกตว่า
โอ้เรียบร้อย
ถ้ามีคนนึงล่อไอ้มอนพวกนี้ไว้อะ แล้วคือคนที่เหลือไปตีตัวที่มันเป็นเศษอะ อาจจะได้ก็ได้นะ
อ้าวแล้วทำไงอะใครเป็นคนล่อผมเหรอ โอ้ย
หันสิ
โอ้ยพี่มันกระโจนใส่อะฮิวฮิวฮิวโอ้โหเลือดผมเหลือ1,400อีกแล้ว พี่อ้าวอย่า โอ๊ยมาผมลอยแล้วอ่ะผมรอดแล้วพี่ฟังก่อนพี่ฟังผมก่อนนะพี่หมา
ตีตัวเศษอยู่เนี่ย
นี่ไงตัวเศษมันทางนี้มันมาหางผมเนี่ยตัวเร็วๆสิตัวอยู่ไหนเนี่ยตัวเมื่อไหร่จะมาโอ้
โอ๊ย โอ๊ย
กำลังร่อนอยู่
ยจะตาย โอ้
กำลังร่อนมาอยู่
เร็
<chuckles>
วตัวเรารออยู่ มันนิ่งมันนิ่งไอตัวใหญ่มันอยู่นี่นะไอตัวใหญ่มันอยู่นี่โอเคตัวล่อไว้ตัวล่อไว้
มา
โอ้ย
อย่า
เหนื่อย
มายำ
ลืมฮิวอย่าลืมการฮิว
ยำ
ครับฮิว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 อยู่ฮิวอยู่ครับฮิวอยู่ครับว้าย
อย่าลืมการฮิวโอ้ย โอ้
พี่
มันไม่นิ่งนะ
ยการฮิวเหลือ 400แล้ว
มันขยับแล้ว
โอ้ยครูดาวอะครูดาวอะพี่ save ตัวเองก่อนนะ
เดี๋ยว เลือดมี400โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อันนี้โอ้ยมากเลยเอ้ยฮิวฮิว
กลัวไปแล้ว
เป็นผงอีกแล้วเวกิตอะขยันเป็นผงจังเลยคนเนี้ย
โอ้ย
เป็นผงและผงนัว
ตัวใหญ่
ทางนี้ทางนี้โอ้โหเต็มหาดเลยโอ้
โอ้ อะไรค้างตรงนี้เนี่ยโอ้ย
my god ผมเป็นผงไปอีกคน ทำไมมันพี่ไอ
โอ้ยเดี๋ยว
ภารกิจเดิมครับพี่ไอฝากด้วย
โอ้ ฮิว
มา
โอ้ย
มา
เนี่ยใหญ่รอบนะเฮ้ยตัวใหญ่ไม่เห็นตัวใหญ่ไม่เห็นดีแล้วดีดีดีอย่างนี้แหละ
อย่าไม่เห็นอย่าไม่เห็นเออ
มา มา
เฮ้ยจะตายแล้วตัวนั้นมันจะตายแล้ว
มันจะตายแล้ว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 เสร็จมาอีตัวนี้ต่ออุ้ยตัวใหญ่มันมองไอตัวใหญ่มันมองไอ
หนึ่งตัวผ่านไป
ตัวใหญ่มันมองไม่ต้องพี่มันไม่มีอะไรครับพี่ ไม่ต้องมองนะ
มันมีอะไรครับพี่ด้วยนะ
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หิวนิดเนี่ยแค่เนี้ย เฮ้ยแผนได้ผลว่ะพี่ไอ้เก่งอ่ะ
รอมาทีละตัว
อุ้ย
เอ้ยมันจะมามันจะพุ่งมาเดี๋ยวใจเย็น
คิดได้ยัง นี่ไงฮิวอยู่ฮิวอยู่
เออ
skill heal มีก็อย่าลืมใส่นะครับนั่นแหละครับ
โอ้เรียบร้อย
โอเค
อ้าวเวียกิจผิดอีกแล้ว
แล้วตัวที่เหลือล่ะ
อุ้ยพี่ภารกิจเราโอ้ยว้ายมันอยู่แล้วมันมาตอนไหนโอ้พอเจ้าของเซิร์ฟพอเจ้าของโลกไปปุ๊บมันมาตรงนี้เลยอะพี่
เอ้ย เดี๋ยว
เราต้องสู้แต่ได้อยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวใหญ่มันมองตัวใหญ่มันมองเฉยๆพี่เอาเลยเอาเลยตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยพี่ไอ้สุดยอดนะแผนพวกเราอุ้ยแต่พี่ไม่ต้องมาเล่าทางนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยดูแลเลือดด้วย <laughs>
โอ้โห 5 5 โอ้ เดี๋ยวนะ
มาแล้ว
โอ้ย
แล้วตัวมาปุ๊บใช่ไหมตัวใหญ่มันจะมาหาตัวแน่นอนตัวใหญ่ล่อมาทางนี้บอกก่อน
โอ้เดี๋ยวเลือดโอ้แดงเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ระวังถ้าจะล่อก็ล่อมาตรงน้ำโอ๊ย
เออลงมาตรงน้ำ
เอาเรียบร้อย
มาปั่น
เอาละได้เวลา
อ้าว เดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะ what
ได้เวลาคุณโป้งจุ๊บ
ตัว
<chuckles> จุ๊กไว้
อืม
โอเค
จุ๊กไว้เร็ว
ฮะ
ได้เลยพี่ผมจะ
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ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 ของจริงมันมาแล้วนี่
จุ๊กไว้ เออวิ่งวนไปตัวก็ยังใหญ่
ไอตัวใหญ่ไม่มาไอตัวใหญ่มันดูอยู่มันดูอยู่
มา มา
โอ้โห
กำลังไปกำลังไปครับผมทีมงานกำลังเดินทางครับ
เอ้ยตายแล้วเหลือกี่ตัวโหแต่ตัวใหญ่อะไม่อยากสู้กับมันตัวแมวมันมาเหรอตัวใจเย็นนะเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
โอ้โห
มา
เห็นเป็นวงแหวนเลย
อ้าวมันไปตรงนู้นแล้ว
เอา
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เออตัวใหญ่กันเนื้อก็ได้มาถ้าตัวใหญ่ตัวเดียวได้อยู่
เฮ้ยเมก็เด้งอยู่นะ งั้นกูแอบตอดข้ามตรงนี้เอาก็แล้วกันนะเออ <laughs>
อ้าว
อุ้ย
แอบตอดข้ามเขาไปดิ
หวา
หลอกใครก็นะ
โอ้เรียบร้อย
เออ เอาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ว้ายอันติเลยจ้า เออมา
โอ้ย
ตัวตายบ่อยมากอะ
จริง
ตัว
ตาย
ตายแบบ
ประชิดไง
ยังบ่อย
ตายบ่อยมาก
ตัวสายประชิดมันจะตายบ่อยอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ย
ตายยังบ่อย <chuckles>
เฮ้ยหมาใหญ่โอ้ยเดี๋ยว
เอาตัวเล็กก่อนไหมอุ้ยมันเสกเกาะให้มันเพื่อพวกมันเองด้วยอะ
อย่านะ
ผมปั่นอยู่พี่
ระวังนั่นไง โอ้ย
โอ้ยพี่โอ้โหหน้ามันโกรธมากเลยตอนเนี้ย พี่ฟัง
โอ้ยเดี๋ยวใครลากมาเนี่ย <chuckles>
โอ้ยตัวมายา
กำลังมา
โอ้
<chuckles>
เดี๋ยวแต่ไม่น่าหมด
เออตามิน่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออระหว่างนี้ต่อตัวเล็กก่อนก็ได้
เออมาทีละตัวดิถ้ามาหมดก็ไม่ไหว
ไอ้เดี๋ยว
โอ้พี่
ใจเย็น
จะโกนแบบเข้ามา
โอ้ย
มา
ตัวเดี๋ยวตัวตายนะระวังเด้อ
โอเคโอเค
มีเลือดไหมครับ
พี่ skill cooldown พี่
โอ้ยเอาเดี๋ยว <chuckles> เฮ้ยมันโหมันเอามันกัดล่อเราจริงเลยเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเอาตัวเล็กก่อนไหมเนี่ยมันจะได้อยู่นะ
นี่ไงตัวเล็กเนี่ยเอาอยู่เนี่ย
เหลือตัวเดียวใช่ไหมตัวเล็กเหลือตัวเดียว
อุ้ยเกือบเกือบ
ใช่ เออลุมมัน
เอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละให้มันอยู่ข้างล่าง
ตีไก่ตอดมัน
เออนี่แหละ
ตีไก่ตอดมัน
อย่าพุ่งมาอย่าพุ่งมา
ตีไก่ตอดมัน
นั่นแหละนั่นแหละสวย
เออ
อ้าวเรียบร้อย
Waygrit คิดอีกแล้วนะฮะไป
เดี๋ยวตัวใหญ่
อ้าวชิปเป่งแล้ว
ตัวใหญ่แอบมาข้างหลัง
ตัวไปโลกมาทำไม
ตัวใหญ่แอบมาข้างหลัง
อย่ามานะพี่ใหญ่อย่ามานะ พี่อยู่ตรงนั้นนะ
คิดบ่อยจัง
ตัวใหญ่แอบมาข้างหลังอ่ะ
เนี่ยผมรออยู่ผม
ไม่เห็นอ่ะ ไปตัวฮิวแบกไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็สบายเลยเฮ้ยผมกด skill นี้ค้างได้แบบแล้วมันไม่หยุดเลยอ่ะเออดีว่ะเออโอเคผมได้วิธีใหม่
เออหลบให้ทันแล้วกันเออนั่นไงกูว่าแล้วเลือดลงแล้วน่ะ
วาย
<chuckles>
พี่ใหญ่พี่ฟังก่อนอย่ามาเล่นแบบนี้เขาเรียกว่ารอบทำลายนะของเนี้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งตายทีมงานไปไม่ถึง
ได้อยู่ผม save อยู่ไอตัวนี้จะตายแล้วทุกคน
เฮ้ยโอ้โห
ตัวนี้จะตายแล้วอีกตัวนี้จะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตายแล้วเหลือตัวใหญ่ตัวเดียวละมานี่
เอาว่ะ ตัวใหญ่วิ่งชนกำแพงอยู่เนี่ย
อ้าว
มานี่ไม่ไหวแล้วอันติเลยละกันหลายทีแล้วนะมันไส้มานาน
หมั่นไส้ว่ะ
ปั่นละผมปั่นละ
เอาเดี๋ยวทำไมเลือกเรา
โอ้ยไกลเกินระยะ
ทำไมเป็นคนที่เป็น ทำไมเป็นคนใจที่ถูกเจียวคนเดียวที่ถูกใจเฉย
เออโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
โหไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยผมว่าผมยืนตรงนี้สบายดีว่ะ
เดี๋ยว
มันแบบ
เฮ้ยหิวด้วยฮัลโหล
หิวอยู่
หิวโอ้ย
นี่ไงเกรดมัน
เอาว่ะอยู่ด้วย
จะเออเนี่ยพี่ไอ้เอ้ยเนี่ยแผนเรามันเลิศว่ะ work ว่ะ
เฮ้ย ไม่โดนเออไม่โดน
เออให้ตัวเป็นตัวจุกไป
<laughs>
แล้วตัวก็จะเป็นหงอีกไม่ช้า
ตัวจู โอ้ย
เฮ้ยมันจะเกาะแตกเกาะแตกเออไปทุกคนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเออ เร็วลุมมันเร็ว
หลายรอบมาก
ลุมมัน
กว่าจะทำกว่าจะตายเอ้
เออ
ยในที่สุด
เฮ้ย สักที
ในที่สุด
ทองไหมจ๊ะ
ดูดิดอกอะไร
ม่วงตลอดไป
ม่วง
ม่วงซะด้วย
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหเรียกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเห็นว่าคลิปมันดูสั้นเนี่ยแท้จริงแล้วคือแบบตอนถ่ายทำคืนสู้กันนานมากๆเลยอะโดยเฉพาะขอใส่แฮชแท็กนี้นะเวกิตขิดกี่รอบ
10 รอบ100 รอบ
เวกิตขิดทุกรอบนะทุกคนคือแบบตายแล้วตายอีกนะ
เอออย่าลืมใส่แท็กว่าน้องชมพูแบกนะ
นี่
ใส่แฮชแท็ก save เวกิตเออ
เรียเวกิต โอเคนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครั้งหน้าจะเป็นมอนแดงตัวไหนอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไปไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้